Panasonic Lumix GF1 ซึ่งเป็นกล้องดูแล้วขนาดเล็กและพกพาสะดวก
Lumix GF1 ใช่ครับ ครับ
แต่มีคุณภาพระดับ DSLR
คือสามารถจะ
เพราะมันก็เหมือนกับกล้อง single lens ทุกอย่าง
เปลี่ยนเลนส์ได้อ๋อครับ
นะครับเปลี่ยนเลนส์ได้ ก็ผมก็จะติดเลนส์มา2ตัวแล้วก็ถือกล้องไปเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นที่เอิกกระเลิกมากนะไม่ใช่ว่ากล้องใหญ่ๆเลนส์ตัวอย่างกับช้างเสร็จแล้วถ่ายป๊อปแม่ค้าตกใจ
<laughs> ถูก ตกใจเลนส์แทบจะกระแทกโดนหน้าไม่ได้เหมือนมากัน
เก่ง ทีนี้เราก็ถ่ายได้ไม่ว่าจะถ่ายทิวทัศน์ถ่าย
ครับ ครับ
macro หรือถ่ายไลฟ์
ครับ
นะครับผมก็จะพกเลนส์ตัวนี้ตอนนี้ใส่ 14-140 ซูม
1440
10 เท่าอยู่แล้วสบายนะครับดึงภาพเข้ามาใกล้ได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดอยากจะเก็บมุมกว้างเก็บวิวทิวทัศน์ผมก็
ครับ ครับ
หยิบตัว 74 ขึ้นมาใส่
อ๋อ
ซึ่งก็จะเป็นเลนส์แบบสามารถพกมีแค่กระเป๋า
อาจารย์สามารถใส่ในใช่ครับไม่ได้เป็นแจ็คเก็ตอะไรมากมายโดยเป็นแค่เชิ้ตเบาๆดูกระทัดรัดนะครับดูง่าย
เล็กๆใบนึงก็ใส่ได้แล้ว นะครับ ง่ายนะครับ 74 ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปถ่าย มุมกว้างแล้ว
ครับ
นะถ้าจะเป็น 74 แต่ถ้าต้องการดึงซูมมากก็เปลี่ยนเป็น
โอ้โหกระทัดรัดง่ายนิดเดียวถ้างั้น
14-140 ง่ายแค่นี้เองวิธีการเซตนะวิธีการเซต
ครับ
ลักษณะของการถ่ายภาพแบบนี้เนี่ยผมจะเน้นเรื่องของรูรับแสง
ครับ
เพื่อให้รูรับแสงเปิดกว้างเอาไว้ตลอด
เปิดกว้างเอาไว้
คือเราสามารถทั้งถ่าย macro แล้วก็ถ่ายทิวทัศน์หรือจะถ่ายไลฟ์ได้เลยผมปรับไปที่โหมด A
ไปที่หมวด A ครับ
นะครับพอโหมด A ปั๊บ หมุนด้วยวงแหวนตัวนี้นะครับสังเกตนะครับตัวเลขก็จะขึ้นที่
ครับครับ
ด้านล่างซ้ายก็เราก็จะเปิดไปที่กว้างสุดอย่างเลนส์ตัว 74 เนี่ยกว้างสุดคือ F4
F4
นะครับผมจะเปิดทิ้งไว้ที่ 4 เสร็จแล้วเนี่ยทีนี้ผมจะกด
ตอนนี้ก็ไปที่ 4 ครับ
Q เมนูหรือ Quick Menu นะเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า
ครับ
ISO
ครับ
Intelligent ISO
Intelligent ISO
แล้วก็กด เซตโอเค
แค่นี้
ครับ
อ้อพร้อมแล้วที่จะถ่ายภาพ
ครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนเลนส์ถอดเลนส์นะครับตามอัธยาศัยเลย
อัธยาศัยได้เลย
ลักษณะของรูปร่างอยากจะถ่ายแบบไหนถ่ายมุมกว้างถ่ายมุมแคบถ่ายวิว ถ่าย macro ได้หมด
ครับถ้างั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ไปเก็บภาพตามอัธยาศัยมาให้ท่านผู้ชมชมอย่างตามอัธยาศัย
ครับ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องลองโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห ใน Photo Story